ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาดูเพื่อนผมลง mod นะครับผมเวลาผมลงทีใดก็ลงไม่ได้ตลอดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูเพื่อนผมลง mod นะครับ เป็นตากล้องนั่นแหละครับ นี่นะครับตากล้องคลิปตากล้องนะครับ ไปครับ ชื่อว่าทีมตัวเปิดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
มันจะเสียงแหบนิดหน่อยนะ
เขาพูดเบามาก
นี่คือคลิปแรกนะครับ นี่ผมก็จะมาสอน
ช่องทีมตัวเปิดนะครับ มาดูกันได้นะครับ
ลงมอด
สอนลง mod นะครับ
นี่ครับ
ช่องทีมตัวเปิดจะ
ให้ทุกคนไปติดตั้งแอปนี้ครับ ให้พิมพ์ไปว่า
เดี๋ยวผม
mod Free Fire นะครับ แล้วก็ติดตั้งมาเลยนี่ครับติดตั้งแล้ว
มาดูตากล้องจะทำไง
เสียงแหบ
ผมก็ลง mod ไม่ได้ครับผมทำทีใดลง
นี่ครับ
mod ไม่ได้ก็ดูเพื่อนผม
ให้เรากดไปที่มอดชุด
มาดูเขาสอนลง mod ก่อน
แล้วเราเอา
ดูช่อง YouTube เขาถ่ายยังไงเป็นยังไงบ้าง
วันที่ 30นะครับ
ตอนนี้เขามีพื้นที่ให้ฟรี 1,000 กว่ากิกนะครับ เมื่อเทียบจริงๆแล้วก็คือ1เทราไบต์คือเยอะโทรศัพท์ก็จะ
ฟัง
ก็ดูโฆษณาไปก่อน
ว่างเลย ก็คือตอนนี้ความจำล้นๆจะโหลดเกมอัปเดตเกมหรือโหลดแอปเพิ่มก็ไม่มีปัญหาแหละเป็นการเพิ่มหน่วยความจำโทรศัพท์ฟรี1เทราไบต์แบบง่ายมากๆ
ไม่ใช่โฆษณาผมนะครับเพื่อนผมครับ ของเพื่อนผมนะครับ โอ้โห มาดู ถ้าผม มาดูคลิปตากล้องหน่อย ว่าตากล้องจะถ่ายยังไงพูดกับท่านผู้ชมยังไงนะครับ
ที่เรากดใช้เลยนะ ทีนี้
ถ้าไม่ได้ก็จะบอกว่าทำยังไงนะครับ
สีเขียวนะครับ ให้เรากดนี่
เสียงแหบมาก
เราเข้ามามันก็จะเป็นสีฟ้ากดแล้วก็รอโหลด มันก็จะเป็นสีเขียว แล้วทีนี้มันก็จะกลายเป็นสี แดงนะครับเราอย่าไปกดสีแดง แล้วก็เข้าสกิปปืน เอาวันที่ 30 เหมือนกันเลยครับ
ดูเขาลงมอดปะ แล้วเราก็จะไปทำตามเขาบ้างนะครับ มอด ของเขา
ทำแบบเดียวกัน
มอดของเขานะครับ
เข้า Free Fire นะครับ
ไม่รู้จะติดไหมนะครับ ไม่รู้มอดจะติดไหมแล้วกัน มาดูคลิปเขา
เสียงโคตรแหบเลยครับ
มาควรไหม มา
อ๋อ
เรามาในเกมแล้วเพื่อนผมก็อะไรไม่รู้
บอกเลยนะครับ มอดโคตรตึงนะครับ
มันล่ออ่ะมอดอ่ะทุกคน
ความบันเทิงนะครับ นี่ครับ
ดูทางนี้ละกันนะ กดเข้ามานะครับ มอดอย่างตึงอ่ะ ไม่รู้มันไม่ค่อยใช้นะครับ
นี่ครับ พาดูเลย
เยสหมวกเอฟเยสหมวกเอฟทุกคน
หมวกเอฟก็มี
โอ้หมวกเอฟโอ้ว้าว หมวกเอฟว่ะทุกคน อยากตึงอ่ะ เอาไหมทุกคนเอาไหม เอาไหมผมจะทำนะมาดูว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ
นี่ครับ
เป็น mod นะครับ หมวกอะไรครับ ราชาหล่อเท่นี่ว่าเฮ้ย
นี่ครับ
ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ดูแต่เขาอ่ะเราต้องทำเองบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกนะครับ เรียนแบบเสียงเขาอันดับแรกนะครับกดเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า mod Free Fire นะครับ พูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็โหลดอันนี้นะครับแอปนี้นะครับก็กดติดตั้งนะครับ อะไรของผมวะเนี่ยทุก มาดูต่อ แล้วก็กดติดตั้งนะครับทุกคน แล้วก็รอครับ แล้วเสร็จแล้วทุกคนก็กดสีเขียวๆครับเปิดนะครับ เปิดครับมันจะเป็นยังไงครับทำตามตากล้องมั้งดิ ทำทีใดไม่ติดเลย ถ้าเจอหน้าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำยังไงครับแล้วก็ ใช้แอปนี้นะครับ นี่ครับ เป็นชื่ออย่างนี้นะครับ มันเป็นยังไง แล้วกดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ แล้วอันดับต่อไปให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าใช้ไฟล์นี้นะครับอนุญาตครับ แล้วเราก็กดกากบาทนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ชุดและกันแล้วเราอยากได้อันไหนเราก็ดูเลยแล้วกัน เอาแบบตึงๆหน่อยละกันนะทุกคน เอาหมวกเอฟละกันเสร็จแล้วกดตรงสีม่วงนะครับ มันจะเป็นจริงไหมเนี่ยทำตามตากล้องแป๊บ
เดียวได้ ได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ และดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ
รักดีๆแบบนี้ฉันคงอาจเจอ
คืนนี้ที่ใดก็รักที่เจอเอาไปฝากเธอ
ฝากเธอเดี๋ยวลองเพลงก่อน
แม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสิ่งของไปฝากเธอ
เอาเป็นฟอไปฝาก ใครร้องวะเนี่ย โยโย โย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 เพลงนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ดังเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างตึงเลยไม่ต้องไปโหลดอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอันดับต่อไปนะครับกดสีเขียวนะครับเนี่ย นี่รหัสตึงๆหมวกเอฟก็มีอะครับ กดตรงไหนต่อนะครับเนี่ย อย่าลงไปกดสีแดงนะครับเนี่ย มันก็เหมือนเกินนะครับ เนี่ยครับ อันดับต่อไปนะครับเราก็ มาดูผลกันนะครับว่ามันได้จริงเปล่า อันดับต่อไปกดเข้า กดเล่น Free Fire นะครับ
กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาปืนลมวันนี้เรามาต่อกันกับ Far Cry 6
มาดูครับ ว่ามันจะได้จริงเปล่าครับ เหมือนตากล้องบอกผมไปนะครับอย่ามาอย่ามา
อันนี้มองผม
ไป มานะครับ มาดูกันมาเกม Arena Free Fire แล้วนะครับ ตึงมากเลยครับแต่ว่าทุกคนน่ะ จะเห็นเราเป็นเหมือนเดิมนะครับที่เราแต่งไปไม่เห็นแบบหมวกโอหมวกเอฟน่ะ อะไรอ่ะ อ๋อใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับใครอยากทำโปรก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อนะครับ มาดูคำว่าแต่งตัวนะครับ มาดูดิ อ้าว เฮ้ย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไอดีปลาโลมาอยากดูปลาโลมา
เฮ้ยตากล้องเฮ้ยไม่ติดเฮ้ย เฮ้ยตากล้องมาทำไม่ได้เฮ้ย
นี่ไงปลาโลมา
เฮ้ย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 ฝากบอกตากล้องเลยเฮ้ย
นี่ไง ใส่ปลาโลมาลงไปเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนเดิมเฮ้ย เฮ้ยไปเอาใหม่ดิ
นี่
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนก็คือ
น้ำไม่ใส่
อะไรครับเนี่ยเฮ้ย ตากล้องทำถูกเปล่าเนี่ย
นี่
เดี๋ยวไปดูของตากล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ก็ลืมหนังเข้าไป
เดี๋ยวขอไปดูก่อน นะครับแป๊บหนึ่งครับ
ไม่เอาแก
รู้เรื่อง
เย้ชนะแล้ว
รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไม่รู้จะรู้ไหม
ก็ยังไม่ไร
มามัดชุดนะทุกคนก็
นี่ไร
กด ไหนดี
นี่ไร
เอาเลือกอันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเหมือนตากล้อง
นี่ไร
ตากล้องเอาไหนเอาไหนแหละ
เดียวดาย ได้เวลาที่ฉันจะขาดเธอ
วางเพลงไปก่อนทุกคน
ไม่อาจเจอ คืนนี้ที่ได้ แก้วผมไม่พอ
เอามันก็ทำแล้วไงครับ
คุณรู้แล้วว่าแก้วคุณไม่พอ
แต่ว่าจะเอาอันนี้ดี เอาลองไปสกินปืนอะไรกันนะทุกคน ก็มีปักธงด้วยนะทุกคนแต่ว่ามัดนี้เขาเรียกว่าปักธงล่องหนนะทุกคน โอเคพูดอย่างนี้เลยครับ เขาเรียกว่าปักธงล่องหนนะครับ ลองเอานี้ดูกดเข้าไป แล้วเราก็กดสีเขียวนะครับ นี้ ห้ามกดขยะนะครับแล้วก็กดออกมานะครับไปดูกันต่อ รึบ รึบรึบ รึบรึบ ไหนอะ AK ครับ โอ้ไหนอะ AK อะ
ฉันจะเอา
เอ้ยมอดใช้ได้ปะเนี่ย
ช่วย รอให้คนนั้น
ได้ปะ
รอคนนั้นชนะไปหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะทุกคนมันมีมอดอีกมอดหนึ่งนะดีกว่าของไออันนี้นะครับแต่ทุกคน
กิโล เฮ้ยนายทำไมไม่ไปอ่ะเดี๋ยวมันหมดเวลาอีกก่อนนะ
ต้องไปเลื่อนเอานะครับ เดี๋ยวลบเลยแล้วกัน มันทำไมทำไม่ได้เนี่ย อันดับต่อไปเอ้ยไม่ใช่กดเข้าดีชู เอาแพสโตงนะครับตรงนี้นะครับ
มา ไม่จบ
แล้วทุกคนก็ พิมพ์ว่า
น้ำพัน
แอปลงมอด Free Fire แอปลง mod Free Fire ดูกันต่อนะครับ แอป mod Free Fire ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ
มันก็จะ
อันนี้ไม่เอานะครับ
บอกว่าทำไม
mod นี้ก็ไม่เอานะครับ
ห้องแกพังแล้วนี่
mod นี้ก็ไม่เอานะครับ ก็ทำไม่เป็นนะครับ
ไปนะ โอเคไหม
ไม่ใช่
อย่าเปิดประตูนั้นนะมึง โอเคไหม
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ใช้ได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าผมยังทำไม่เก่งนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ คลิปต่อไปผมจะมาสอนทำโปรดึงหัวนะครับสอนทำโปรครับมันได้หลายอย่างนะครับโอเคก็ขอตัวลาไป